ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับมื้อนี้มีหยังมาให้เบิ่งครับ มีสร้อยแบบถักนะครับ แบบปรับได้เป็นเชือกร่มนะครับ มีสองแบบมื้อนี้เอามาให้เบิ่งสองแบบสอง สองแบบสองสไตล์กับสไตล์เดียวกันแหละครับ แต่ว่ามันสิมีคนละรุ่นนะครับ อันนี้เป็นเชือกร่มขนาดหนึ่งมิลนะครับ นี่ หนึ่งมิลแล้วก็สองมิลครับ มื้อนี้เอิ้นถือบ่นี่หนึ่งมิลกับสองมิลเนาะ อันนี้แบบปรับได้รูดได้นะครับผมวันนี้ทำออเดอร์ส่ง ส่งลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี นะครับ เพิ่นติรับไปขายนะครับ พี่น้องนี่ครับก็เลยเอาใส่ให้เบิง นี่เป็นหลวงพ่อสดนะครับ นี่ครับแบบปรับได้อย่างนี้ปรับได้อย่างสิครับ อันนี้ผมก็สอนลงในช่องละเด้อผู้ใดผู้ใดขยันไปเฮ็ดเอาก็ได้ครับ ใส่เชือกร่มแบบปรับได้รูดได้ ตรงนี้ก็ถักด้วย ตรงนี้ก็ถักด้วยไอ้ เชือกเทียนนะครับ เชือกเทียนไม่อมเหงื่อไม่อมน้ำนี่ครับ ปรับได้เป็นสั้นยาวได้ วันนี้เอามาให้ดูมีขนาด สองมิลกับนี่ครับ ขนาดสองมิลคือ คือคือรุ่นนี้นะครับ เชือกจะใหญ่หน่อยนี่ครับ อันนี้จะเล็กครับสองมิลกับหนึ่งมิล โดยประมาณนะครับ ผมกะกาเอา <laughs> ไม่เคยวัด ไอ อันนี้ที่เป็นรุ่นแบบปรับสั้นยาวได้ครับ ห่วงเดียวครับ ราคาขายนะครับ ราคาขายส่งนะครับ ส่งเส้นละสิบบาทนะครับสามเส้นสามสิบเส้นขึ้นไปครับ พี่น้อง สามสิบเส้นขึ้นไปครับ เพื่อนๆส่งให้ถึงบ้านเลยครับ อันนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่รับไปขายนะครับ ใครมี ใครกำลังขายสร้อยไม่ว่าจะเป็นสร้อยสแตนเลสสร้อย สร้อยอันนั้นอันนี้นั่นแหละครับเขาอยากได้ไป ประดับร้าน เราขี้เกียจถักเราก็สั่งมาได้นะครับ ยินดีส่งให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจ ราคาส่งเป็นสร้อยแบบไม่แพงนะครับ ราคาถูกมากครับ ส่งเส้นละสิบบาทนะครับ สำหรับห่วงเดียวแบบปรับได้รูดได้สามสิบเส้นขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆส่งให้ถึงบ้านถึงที่เลย เพื่อนๆสนใจก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เจ็ด เก้า สี่ สี่ สาม นะครับ มีวันนี้เอามาให้ดูสองแบบครับ แบบใหญ่ก็นี่ก็มีครับพี่น้อง แบบแบบเส้นหนาเส้นใหญ่กว่านี้ก็มีครับ หรือเพื่อนๆจะสั่งแบบเป็นสองห่วงนะครับ แบบเป็นสองห่วงแบบปรับได้มีสองห่วงก็มีนะครับ แบบปรับได้สองห่วงจะราคาส่งอยู่ที่ เส้นละยี่สิบบาทนะครับ ต้องมีสองห่วงตรงนี้นะครับ ทั้งหมดสามห่วงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามห่วงนะ สามห่วงก็จะอีกราคาหนึ่งครับ สามห่วงส่ง ส่งราคาเส้นละยี่สิบบาทครับ ถ้าห่วงเดียวอย่างนี้ส่งสิบบาทนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ ปรับสั้นยาวได้นี่จะปรับให้ดูนะครับ วิธีปรับนี่ครับ เราอยากได้สั้นเราก็ดึงลงมาครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนคนไหน อยากทำเป็นก็ ไปดูได้นะครับ ในช่องก็สอนไว้นะครับ อันนี้เราเราไม่หวงวิชานะครับ เราจะ ทำให้ดูนะครับ แต่ถ้าใคร สนใจอยากรับไปขายขี้เกียจมานั่งทำเสียเวลาอย่างนี้ก็สั่งมาได้เลยนะครับ ส่งเส้นละสิบบาทสำหรับ เพื่อนๆ เอฟ ซี คนไหนสนใจนะครับ สีของเราก็จะมีแบบสะท้อนแสงมีสีดำแล้วก็สีแดงนะครับ นี่ครับแบบสามสีกับมี่ครับเพื่อนๆนี่นี่นี่เพื่อนๆก็สั่งมาจากได้สีใดระบุมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่มีร้านค้าอยู่แล้วเอาไปประดับร้านก็ได้เพราะว่าสิเป็นเฮากำลังอัดกรอบพระอยู่หรือว่า เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลประเภท ประเภทแบบว่าขายพวกหินพวกหยังยูงสีหน้าครับ หรือว่าผู้ใดกำลังถักเสือกเทียนอยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเชือกกลมแบบนี้อยากสั่งไปประดับร้าน คือคือสันเฮาสิมาเฮ็ดแบบนี้เฮาก็ต้องเสียเวลาไปซื้อเชือกลมเสือกหยังอีก กว่าสิมานั่งเฮ็ดอีกครับมันเสียเวลาครับเฮาอยากสั่งไปเลยกะผมก็ยินดีส่งให้นะครับเส้นละสิบบาทนะครับสำหรับห่วงเดียวสำหรับสามห่วงก็ส่งเส้นละยี่สิบบาทแต่ก็อยากให้สามสิบเซนขึ้นไปนะครับเพราะว่าถึงจะคุ้มค่าราคาส่งครับสำหรับราคาส่งก็ตามเคอรี่นะครับ ราราคาส่งต่างจังหวัดก็ประมาณหกสิบบาทนี่แหละครับ ตามเคอรี่นะครับ ในกรุงเทพก็อาจจะถูกลงมานิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหน จะสั่งโทรสั่งก็โทรได้เลยนะครับนี่ครับเอามา ห้อยวัตถุมงคลอย่างนี้นะครับนี้เป็นราคาส่งนะครับถ้าเซ็นสองเซ็นก็ก็บอกตรงๆนะครับว่าบ่บ่ได้บ่ได้ส่งด้วยครับเพราะว่ามันจำนวนหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันขายราคาบ่แพงครับพี่น้องขายราคาถูกมากครับสิบบาทครับ แล้วเราก็ส่งถึงที่ด้วย ครับ สำหรับเพื่อนคนไหนสนใจก็โทรติดต่อมาได้ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เจ็ด เก้า สี่ สี่ สาม อยากรับล่องไปขายเบิ่งจักสามสิบเซนก่อนก็ได้ครับพี่น้อง อันนี้ก็เหมาะกับต่างจังหวัดก็ขายดีนะครับเพราะว่ามันราคาบ่แพงเขาก็ไปห้อยขายเพราะว่าสิเป็นงาน ตลาดนัดหรือว่าคลองถมตามบ้าน ต่างจังหวัดเฮานี่ก็พอได้ขายครับ เฮาก็เอาไปขายบ่แพงเพราะว่ามันส่งราคาบ่แพงส่งถึงบ้านด้วยครับ นี่ครับ ปรับได้รูดได้นี่มีสองขนาดครับมื้อนี้เอาไม้เบิ่งสองขนาดแต่ว่าขนาดใหญ่ก็นี่ก็มีอยู่พี่น้องขนาดใหญ่ก็นี่ก็มี แต่ว่ารุ่นรุ่นสองรุ่นนี่ขายดีครับรุ่นสองรุ่นขายดีแต่รุ่นใหญ่ก็นี่มัน มันก็สิมีคือกันล่ะครับเราก็ต้องเอาไปปน เพราะว่าบางคนเพิ่นก็มีพระองค์ใหญ่ๆเพิ่นก็เอาไปใส่ครับ แบบปรับได้ขนาดใหญ่นะเพิ่นก็มักนะ แล้วก็แบบไอ้สวมหัวเลยก็มีครับสวมหัวเลยโดยไม่ปรับก็มีครับแต่ว่ามื้อนี้สินค้ายังยังบ่ทันได้เฮ็ดก็เลยบ่ทันได้เอามาให้เบิ่งครับ อันนี้เอาเอาตัวอย่างแบบปรับได้รูดได้ตอนนี้มีสองขนาดครับเพื่อนๆสนใจ อยากได้ก็โทรมาได้เลยครับ ส่งสิบบาทส่งราคาถูกมากครับ นี่ครับ ถักตรงกลางเป็น สีดำ แล้วก็สามสีก็เฮ็ดได้ครับบ่ว่าสิเป็นลายธงชาติสีสะท้อนแสงนี่ครับวัยรุ่นกำลังฮิตกำลังมักเด้อครับเด้อ เอาละมื้อนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งเพื่อเพื่อนๆบ่อยากเฮ็ดเองครับอยากเฮ็ดเองก็เข้าไปเบิ่งในช่องผมก็ได้ครับสอนให้แล้วนะครับ ใครขี้เกียจทำก็ โทรมาได้เลยครับเอาไปขายได้เลย มื้อนี้ราคาส่งพิเศษครับสิบบาทครับ มื้อนี้กะ แค่นี้แหละครับผมโทรมาได้เด้อศูนย์ แปด ห้า สาม หก เจ็ด เก้า สี่ สี่ สามนะครับเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไปให้ครับมื้อนี้แค่นี้แหละครับอยู่ดีมีแห้งสุขคนครับ